ค่ะมื้อนี้นิ่งสิพามาเฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะค่ะพี่น้องของที่นิ่งเตรียมก็จะมีใบโหระพาเนาะค่ะพริกขี้หนูกระเทียม ต้นหอมผักชีมะนาวค่ะ ของที่นิ่งเตรียมไว้ก็จะมีประมาณนี้เนาะค่ะเริ่มแรกเขาสิมาเตรียมน้ำปลากันเนาะค่ะเนาะน้ำปลาค่ะ น้ำปลาหนึ่งขวดน้ำตาลครึ่งกิโลด้วยค่ะ ขั้นตอนนี้นี่คือให้เพิ่นละลายกันเนาะค่ะเนี่ย คนน้ำปลากับน้ำตาลใส่กันแล้วเรามาปั่นกันเลยเนาะค่ะ พริกขี้หนูลงไปค่ะพี่น้อง กระเทียมเนาะค่ะ ตะไคร้ค่ะ เสียว ชุดแรกแนวปั่นยากเพิ่นลงก่อนเนาะค่ะ จะเติมน้ำปลาที่เขาคนใส่น้ำตาลละลายเนี่ยค่ะพี่น้อง เอาลงโถไปค่ะ นี่เนาะค่ะ ปั่นพอหยาบจังหน่อยแล้วเอามาเติมที่เหลือต่อค่ะ หอมผักชีทั้งต้นทั้ง ใบเด้อค่ะ พี่น้องทั้งรากเพิ่นเลยเด้อค่ะ ตามด้วยโหระพาค่ะ โอ้เต็มถั่วเนี่ยค่ะพี่น้อง ก็ใส่น้ำที่เหลือลงไปเลย ไปปั่นอีกรอบนึงเนาะค่ะ เอาประมาณนี้ค่ะพี่น้อง หน้าตาน้ำจิ้มที่เฮาปั้นได้ก็จะออกมาประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮามาปรุงกันเลยค่ะบัดนี้ ผงนัวค่ะ อันนี้นมข้นจืดเด้อค่ะ นมข้นจืด ตามด้วยมะนาวค่ะพี่น้องบักนาวนี่สิใส่ ใส่เพิ่นเป็นน้ำแบบนี้เลยเนาะค่ะเพื่อความหอม ใส่มะนาว สดจะได้กินความหอมเนาะค่ะ เดี๋ยวจะสมเกินค่ะ จิตจาดขนาดเลยค่ะ นัวเลยค่ะพี่น้อง น้ำปลาพอดีเลยค่ะ ตอนเราปรุงอย่าเฝ้ามาใส่น้ำปลาน้ำตาลเนาะค่ะเพราะว่าเราใส่ไปแล้ว มาใส่พวกนมพวก ผงนัวน้ำบักนาวชิมเบิ่งก่อนค่ะ ถ้าจางหรือว่าจังใดจะ จังเติมเนาะค่ะพี่น้อง แต่นี่แซ่บละค่ะ สามรส เท่านี้เนาะค่ะพี่น้องเราก็ได้สูตร น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่กินกับกุ้งแช่น้ำปลากิน เมี่ยงกินหยังได้เลยค่ะพี่น้อง ไปเฮ็ดตามเบิ่งเด้อค่ะเด้อ